สวัสดีค่ะ พบกับลูกปัดนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แล้วก็เป็นเภสัชกรด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำค่ะทริคสำหรับการดูแลผิวสำหรับสาวอายุ 30 บวกนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ 35 แล้วเนาะแล้วด้วยอายุที่เราเยอะขึ้นเราก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาเยอะขึ้นเลยเนาะหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบส่วนตัวก็คือผิวแห้ง ผิวหย่อนคล้อย แล้วก็อย่าง ผิวแตกลายอะไรก็มีด้วยเนาะเพราะว่าเหมือนแบบตอนเราคลอดลูกด้วยคือพอเราอายุ 30 แล้วอะผิวมันก็ไม่เหมือนเด็กอายุ 20อะใช่ไหมบางทีเราก็อยากย้อนเวลากลับไป <laughs> แต่เราก็ย้อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยทริคอะไรบ้างที่ปัดเองก็คือใช้ดูแลตัวเองเนาะวันนี้เราก็จะมาบอกสูตรลับโกงผิวนะคะ ให้ดูอายุอ่อนเยาว์กว่าวัยเนาะสำหรับสาว 30 บวกนะคะ ก็คือมีเคล็ดลับ 6 ข้อด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจริงๆก็คือ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสำคัญสุดคือการดื่มน้ำค่ะ เพราะน้ำจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบเฮ้ยจริงๆเฮ้ยเราดื่มน้ำถึงหรือเปล่า เพราะว่าน้ำจริงๆในร่างกายเราอะมากกว่า 50-80% อะมันจะเป็นน้ำนะแล้วก็แบบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ มวลร่างกายของเราด้วย เพราะฉะนั้นเฮ้ยวันนึงต้องกินน้ำ 2-3 ลิตร อันนี้คือรวมน้ำในอาหารด้วยนะคะ ก็เอ๊ะเราจะกินน้ำได้ไงถึงล่ะ ก็แบ่งเลยค่ะ ก็คือแบบตื่นนอนมา1แก้วนะ หลังอาหาร1แก้ว มีช่วงสาย1แก้ว หลังอาหาร2แก้ว คือมีเช้าสายบ่ายเย็นอย่างเงี้ยค่ะ คือแบ่งน้ำให้ดีก็จะช่วยในเรื่องของผิวละ เพราะว่าเซลล์ผิวเราจริงๆอ่ะมันมีน้ำเยอะมากนะ แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เอ้ยพออายุเยอะขึ้นรู้สึกเพลียง่ายจริงอาจจะบางคนอาจจะเกิดจากการที่เราขาดน้ำก็ได้ เพราะว่าเลือดเราก็คือเป็นน้ำนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือแนะนำว่าถ้ากินน้ำเพียงพอนะ จะทำให้ผิวเนาะดูอ่อนกว่าวัยได้ด้วย อันที่2นะคะ แล้วก็คือจะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับการล้างหน้าค่ะ ก็คือถ้าเราล้างหน้าให้สะอาดเนาะ อันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าอายุเยอะขึ้นน่ะ ถ้าเราอายุเกินแบบ 20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ปกติแล้วการผลัดผิวหน้าของเราเนี่ยมันจะประมาณ 28 วันเนาะ แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเกิน 20 อ่ะ การผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วเนี่ยมันจะลด มันจะช้าลง อาจจะเป็นแบบเมื่อเราถึง 35 มันอาจจะเป็น 40 วันก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้คุณจะโบกครีมบำรุงอะไรเข้าไปเนี่ย แต่ถ้าคุณล้างหน้าไม่สะอาด ไม่มีการผลัดเซลล์ผิว ไม่มีการขัดผิวเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ครีมบำรุงอ่ะมันไม่สามารถลงไปที่ผิวเราได้ไง อันนี้ก็คืออยากจะให้แบบทุกคนคือให้ความสำคัญกับการล้างหน้าเหมือนกัน เพราะว่าบางคนเฮ้ยอายุ 30 แล้วฉันยังมีสิวอยู่เลย คือแบบเพราะมันอาจจะ เกิดจากที่เราแต่งหน้าทุกวันเนาะ แล้วก็ล้างหน้าไม่สะอาดหรือเปล่า มีอุดตันรูขุมขนนะ แล้วก็ล้างหน้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ เหมาะกับสภาพผิวของเราด้วย คือบางทีอ่ะพอเราอายุ 35 เราอาจจะไม่ได้หน้ามันเหมือนตอนที่เราอายุ 20 หรือ 15 แล้วอ่ะ คือมันก็จะต้องปรับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ด้วย ก็เลือกผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะสมกับผิวเรา แล้วก็ ให้เหมาะกับช่วงวัย ซึ่งตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าก็จะมีเยอะมากที่เกี่ยวข้องกับ สำหรับคนที่แบบอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้ แต่เลือกสำคัญก็คือให้เราไม่แพ้แล้วก็หมั่นล้างหน้าเช้าเย็นเนาะให้สะอาด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีขัดผิวด้วยก็ดีนะคะ ก็ขัดผิวสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง อันนี้ก็ช่วยมาก เพราะว่ามันทำให้ ผิวเราอะพร้อมที่จะได้รับการบำรุงในขั้นตอนถัดไป ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงดื่มน้ำแล้ว แล้วก็พูดถึงการที่ล้างหน้าให้สะอาดแล้ว ที่จริงนอกจากนี้ก็จะมีการแบบเกี่ยวกับพวกการทานอาหารด้วยเนาะ ซึ่งผักผลไม้นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ ก็คือ เราปัจจุบันเนี่ยแบบเราไปกินข้าวเนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยให้แตงกวามา3ชิ้นเนี่ย <laughs> เราจะได้ผักพอไหมจริงๆมันไม่พอเนาะเพราะว่าผักจริงๆผักผลไม้มี antioxidant เยอะมาก มันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยเนาะแล้วก็สารบางตัวอย่างวิตามิน A หรือว่าวิตามิน E จากผักผลไม้เองก็ช่วยเรื่องริ้วรอยให้ผิวชุ่มชื้นได้ด้วย ก็แนะนำให้กินผักผลไม้วันหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็ 5-8 อุ้งมือ ก็คืออุ้งมือเราแบบนี้เลยนะคะ เรากินผลไม้ไม่ได้แล้วก็แบ่งเป็นผักก็เป็นสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สลับกันไป แล้วผลไม้ที่มีพวกวิตามินเยอะก็อย่างเช่นแบบอะโวคาโดก็ได้มีวิตามิน E สูง แล้วก็มีกรดไขมันจำเป็นเนาะที่ให้ช่วยในเรื่องของน้ำมันบำรุงผิวด้วย แล้วก็หัวใจด้วยเนาะหรืออาจจะเป็นส้มเขาก็บอกว่าผลไม้ตระกูลซิตรัสอย่างเงี้ยค่ะอย่างส้มเนี่ยเพราะว่าไฟเบอร์สูง แล้วน้ำมันเยอะมาก เพราะว่าอย่างเงี้ยคุณก็จะได้น้ำด้วยเมื่อกี้ที่บอกไปข้อแรกว่าน้ำพอหรือเปล่าเนี่ยการกินผลไม้ตระกูลส้มก็จะช่วยให้ความสดชื่น แล้วก็มีแบบ ไฟเบอร์สูงด้วยมีวิตามินซีด้วย หรือที่จริงอ่ะในไทยคือถ้าฝรั่งก็จะเป็น กินแอปเปิลวันละผลใช่ไหมแต่ที่จริงเมืองไทยเราอาจจะกินฝรั่งก็ได้นะคะ เพราะว่าฝรั่งก็มีวิตามินซีสูงมากกว่าพวกแอปเปิลด้วยเนาะ แต่เราก็ต้องอย่างผักผลไม้อ่ะมันมีหลายอย่างมากที่แนะนำอ่ะแต่ว่า ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องกินผลไม้แพงนะกินผลไม้แบบของเราก็ได้อย่างกล้วยอย่างเงี้ยค่ะกล้วยก็มีโพแทสเซียมสูงให้พลังงานแล้วก็อย่างแต่เราก็ต้องเลือกอย่างกินกล้วยก็เหมือนกันไม่ต้องกินให้มันงอมมากเพราะว่าน้ำตาลมันจะสูงเราก็กินประมาณที่แบบสุกกำลังดีนะไม่ให้สุกงอมเกินไปเพราะว่าน้ำตาลจริงๆอ่ะพอเราบริโภคน้ำตาลไปเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็จะมีผลทำให้เราแก่เร็วด้วยเนาะพูดถึงการนอนหลับ คือนอนหลับเนี่ยให้เพียงพอคือคุณต้องนอนหลับอย่างน้อยเนี่ยคือวันหนึ่งคุณต้องได้แบบคือเขาบอกว่าให้ดีสุดคือ8ชั่วโมงแต่ถ้าคุณไม่ทำไม่ได้8ชั่วโมงก็คือ5-8ชั่วโมงอ่ะได้และช่วงเวลาก็สำคัญอย่างเช่นคือ4ทุ่มถึงตี 2คุณต้องนอนพอช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนคุณหลั่งเยอะมากเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณจะแบบ ไม่นอนตอนแบบอาจจะนอนแบบฉันมีเวลาแค่5ชั่วโมงกูเลิกเลยเลือกเลยแบบตั้งแต่4ทุ่มนะจะนอนยาวจนถึงประมาณแบบตี 3หรือตี 4อะไรเงี้ยคือก็ได้ขอแค่เป็นช่วงเวลาช่วงนี้ที่ growth hormone หลั่งเพราะว่า growth hormone หลั่งมันจะช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของเราเนาะมันก็จะแบบดึงเอาสารอาหารที่เราได้กินเข้าไปนี่แหละค่ะแล้วไปทำให้ผิวเราฟื้นฟูเนาะก็อันนี้ก็คือแนะนำว่านอนให้เพียงพอแล้วก็ หลับอาจจะแบบถ้าบางคนมีปัญหาเรื่องการนอนก็อาจจะต้องปรับวิธีการนอนปิดไฟให้สนิทเนาะเพราะว่าการที่เรานอนในภาวะที่มืดมืดสนิทอ่ะมันจะทำให้ growth hormone เราหลั่งด้วยนี่ก็แนะนำเนาะเป็น trick สำหรับการนอนหลับนะคะไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ทาครีมบำรุงเนาะเพราะว่าเราเมื่อกี้เราล้างหน้าเรากินอาหารไปละเราก็ นอนหลับละเราก็ทาครีมบำรุงเนาะจริง การทาครีมบำรุงเนี่ยก็สำคัญเนาะบางคนพอเราอายุเกิน30การ30มาแล้วเนี่ยก็ <laughs> มันจะเข้า stage ที่แบบผิวเราแบบมันจะเริ่มเสื่อมคอลลาเจนเอยไขมันชั้นใต้ผิวบางคนเคยมีแก้มตอนปฏิแบบอายุ20ก็จะมีแก้มเนาะแล้วมันก็จะเริ่มเหมือนแก้มก็จะตอบลง มันก็เหมือนไขมันในชั้นผิวเราก็จะลดลงด้วยแล้วคอลลาเจนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้หาครีมบำรุงผิวนะคะที่เหมาะกับผิวเราเงี้ยนะคะก็คือใช้เป็นอาจจะใช้เป็นครีมที่ คุณมีปัญหาแบบ ริ้วรอยมากคุณก็อาจจะใช้เป็นกลุ่มที่มีพวก สารต้านอนุมูลอิสระเยอะเนาะเรตินอลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของคุณด้วยเนาะก็สามารถแนะนำว่าให้ใช้ตามสภาพผิวบางคนยังมีปัญหาสิวอยู่ในอายุ30ขึ้นก็เลือกเป็น ครีมบำรุงที่เหมาะกับสภาพผิวเนาะแต่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพอเราอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาก็ล้างหน้าแบบยังใช้ครีมเหมือนเดิมล้างหน้าเหมือนเดิมแล้วในชั้นผิวเราจริงๆอ่ะมันมีพวกกรดไขมันที่อยู่ที่ผิวด้วยเนาะก็เหมือนแบบ ผิวชั้นนอกเมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าเราต้องล้างหน้าแล้วก็ขัดหน้าเพราะว่ามันมีเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนาะอยู่เคลือบอยู่เนาะเป็นเหมือนกำแพงอะแล้วก็มีตัวอยู่ที่ชั้น stratum corneum ใช่ไหมแล้วก็มีตัวที่เป็นน้ำมันหรือไขมันนะที่อยู่แทรกอยู่เหมือนปูนที่มันฉาบให้ผนังมันติดกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราขัดผิวตลอดขัดผิวมากหรือว่าล้างหน้าให้มากมากเนี่ยเราก็ทำให้พวกผนังมันเปิดเนาะน้ำมันที่ผิวมันก็จะออกไปมันก็จะทำให้เหมือนผิวเรามันแฟบลงได้เพราะว่าเหมือนการที่มีชั้นไขมันที่ผิวอ่ะมันก็สำคัญทำให้เวลาเราจะแบบ น้ำในผิวมันระเหยออกไปได้ลดลงอันนี้ก็คือสำคัญนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอายุเยอะขึ้นน้ำในผิวมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นก็คือคุณต้องทำยังไงให้ผิวคุณกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นเนาะอันนี้ก็อาจจะเลือกใช้เป็นออยล์บำรุงผิวก็ได้เพราะว่าพออายุ30ขึ้นเนี่ยพวกออยล์เนี่ยก็จะอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณเลยทีเดียว คือแบบอาจจะเป็นแบบ item หนึ่งที่คุณต้องมีเนาะอาจจะเป็น oil อะไรก็ได้แต่ส่วนตัวก็จะใช้เป็นตัว argan oil เนาะ ก็เป็น oil จากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีวิตามิน E สูงมากกว่าพวกน้ำมันมะกอก3เท่าอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีพวกกรดไขมันจำเป็นมีสควอรอลต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสารพวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะซึ่งจริงๆเราก็อยากจะแนะนำว่าถ้าคุณมีเวลาก็นวดหน้าด้วยน้ำมันทาผิวน้ำมันทาผิวหน้าเนี่ยนะคะน้ำมัน argan oil อย่างเงี้ยอย่างส่วนตัวก็จะทำประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งหรือ3ครั้งเพราะว่าช่วยออกกำลังกายผิวหน้าด้วยเนาะเพราะว่าพอเราอายุเยอะเนี่ยมันจะมีแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้ผิวเรามันหย่อนลงมาเนาะแล้วก็ต้านแรงโน้มถ่วงไปด้วยใช้น้ำมันทาหน้าน้ำมันนวดหน้าเนี่ยค่ะส่วนตัวก็ใช้ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันอาร์แกนที่บอกว่าใช้นวดหน้าเนาะแล้วก็ใช้ทาผิวหน้าก็คือพอเราอายุเยอะขึ้น อยากจะบอก item หนึ่งที่คุณควรจะต้องมีก็คือน้ำมันสำหรับทาผิวเนาะเพราะว่า อายุน้อยๆคุณไม่รู้สึกหรอกว่าเฮ้ยหน้าฉันยังแบบมีน้ำมันหน้ามันแต่พออายุเยอะขึ้นผิวมันจะแห้งลงแล้วก็มันจะเห็นชัดมากคือแก้มจะตอบลงอย่างแบบเหมือนไขมันที่หน้ามันลดลงอ่ะแล้วก็ การทาน้ำมันที่ผิวเนี่ยนะคะการทาน้ำมันที่ผิวมันจะช่วยเรื่อง ลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวด้วยแล้วบางคนคือปล่อยให้ผิวมันแห้งมากจนมันเกิดริ้วรอยเกิดร่องแก้มแล้ว ยิ่งคุณปล่อยให้มากๆอ่ะบางคนเกิดผิวหนังอักเสบเนาะ ที่มากันก็บอกว่าโอ้ผิวแดงมากแพ้ง่ายมากเพราะว่าคุณล้างหน้าบ่อยเกินไปคุณทำให้ผิวหน้ามันสูญเสียน้ำมันมากเกินไปนั่นเองคุณก็เติมเข้าไปเท่านั้นเองนะคะก็เป็นอีกทริคหนึ่งเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือบำรุงมาละทุกอย่างแล้วก็ควรทากันแดด กันแดดเนี่ยคือเราอาจจะแบบเฮ้ยเราอายุเยอะแล้วไม่ได้ออกทำงาน activity ที่เป็นแสงแดดเนี่ยแต่จริงๆแล้วแค่หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่บ้านคุณหรือว่าหน้าจอมือถือของคุณเนี่ยมันก็เป็นแสงที่ทำร้ายผิวคุณละเพราะว่าแสงมันจะไปกระตุ้นเนาะทำให้เม็ดสีเราผลิตเม็ดสีที่เพิ่มขึ้นอ่ะบางคนอาจจะอายุเยอะขึ้นจะมีพวกละฝ้ากระอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องทาตัวกันแดดเนาะก็เลือกที่มี UVA UVB มี PA บวกๆอย่างเงี้ยแล้วก็หมั่นทาซ้ำถ้าคุณจะต้องออกแดดเพิ่มแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบตอนกลางคืนก็ไม่ต้องเล่นมือถือแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเนื่องจากแสงจากหน้าจอด้วยทำลายดวงตาด้วยมีความเครียดด้วยจากการที่เล่นมือถือทำให้เรานอนหลับได้น้อยเนาะแล้วก็แสงมันก็ทำให้ผิวหน้าเราเป็นฝ้ากระได้อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆนะคะสำหรับ สาวที่อายุ 30 บวกเหมือนปัดนะคะก็อาจจะเอาลองเอาไปใช้เองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาบอกกันได้ว่าเราไปลองปรับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างดีไหมอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสูตรลับของปัดนะคะที่ใช้ในการดูแลผิวสำหรับสาววัย30 บวกนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะยังไงก็รอติดตามนะคะคลิปถัดไปกันดูนะคะ